เป้ยเป้ยฟื้นจากอาการบาดเจ็บสาหัสและกลับมาลงต่อสู้ เขาสังหารจักรพรรดิวิญญาณของลัทธิวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ถึงสองคน จงหลี่อู่รู้สึกกลัวเพราะเขาเป็นถึงลูกหลานของมู่เอิน เป้ยเป้ยเป็นพี่ชายคนโตของสำนักถัง เขาแข็งแกร่งที่สุดในเจ็ดปีศาจแห่งสื่อไหลเคอร์ แต่ก่อนที่เกมการต่อสู้นี้จะเริ่มขึ้น เป้ยเป้ยได้พบกับถังหยาซึ่งกลายเป็นปรมาจารย์วิญญาณชั่วร้าย และเขาได้รับบาดเจ็บสาหัสจากถังหยาที่เสียสติ และไม่สามารถเข้าร่วมการแข่งขันจิตวิญญาณการต่อสู้ได้ เขาทำได้เพียงนอนพักผ่อนบนเตียง เมื่อการแข่งขันจิตวิญญาณการต่อสู้เข้าสู่รอบก่อนรองชนะเลิศ ขณะนี้เป้ยเป้ยฟื้นตัวเต็มที่แล้ว ในการต่อสู้แบบทีมกับสำนักปีศาจหิม เป้ยเป้ยได้ลงสนามและต่อสู้เคียงข้างกับสัตว์ประหลาดทั้งเจ็ด แต่เป้ยเป้ยยังคงมีข้อกังวลบางประการในการต่อสู้ครั้งนี้ และเมื่อเกมการต่อสู้เข้าสู่รอบรองชนะเลิศ ในที่สุดสำนักถังก็ได้พบกับทีมลัทธิวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ ทีมนี้ประกอบด้วยปรมาจารย์วิญญาณชั่วร้ายทั้งหมด ปรมาจารย์วิญญาณชั่วร้ายของทีมลัทธิวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ล้วนทรงพลังมาก ผู้ที่อ่อนแอที่สุดในทีมทั้งหมดเป็นจักรพรรดิวินหกแหวน และยังมีปรมาจารย์วิญญาณชั่วร้ายที่ทรงพลังในระดับมหาราชวินเจ็ดแหวนอีกด้วย ทีมสำนักถังมีจักรพรรดิวินเพียงสี่คน และยังมีหัวอยู่ห่าวที่พิการอีกด้วย สิ่งนี้ทำให้ลัทธิวิญญาณศักดิ์สิทธิ์มั่นใจมากขึ้น จงหลี่หวูยังบอกด้วยว่าลัทธิวิญญาณศักดิ์สิทธิ์มีโอกาสชนะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ และการแข่งขันระหว่างสำนักถังกับลัทธิวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ จริงๆแล้วมันเป็นรอบชิงชนะเลิศของการแข่งขันจิตวิญญาณต่อสู้ครั้งนี้ เพราะหลังจากการแข่งขันครั้งนี้ ก็จะเกิดการระเบิดครั้งใหญ่ในหมิงตู้ หลังจากนั้นการแข่งขันระหว่างสองฝ่ายเริ่มขึ้น การแข่งขันรายบุคคลครั้งแรก ผู้เล่นคนแรกที่เล่นในทีมสำนักถังคือเป่ยเป่ย แม้ว่าเป่ยเป่ยจะไม่ได้ลงต่อสู้บ่อยนัก แต่สำนักวิญญาณศักดิ์ได้สืบหาข่าวเป่ยเป่ยแล้ว และได้ทราบว่าเขาเป็นพี่ชายคนโตของสำนักถัง ผู้เล่นคนแรกที่ลงต่อสู้ในทีมสำนักวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ เป็นปรมาจารย์วิญญาณชั่วร้ายระดับจักรพรรดิวิน ชื่อของเขาคือจี้หลี่ ขณะนี้ระดับของเป่ยเป่ยถึงระดับที่หกสิบห้าแล้ว เขาเป็นปรมาจารย์วิญญาณในระดับจักรพรรดิวินอีกด้วย หลังจากการต่อสู้เริ่มขึ้นทั้งสองฝ่ายต่างก็เปิดใช้งานวิญญาณการต่อสู้ของตน ทุกคนต่างประหลาดใจเมื่อพบว่า วิญญาณการต่อสู้ของปรมาจารย์วิญญาณชั่วร้ายนั้นเป็นสัตว์ร้ายกินสมอง สัตว์ร้ายกินสมองนั้นเป็นสัตว์วิญญาณที่น่ากลัวมาก สัตว์วิญญาณตัวนี้เชี่ยวชาญในการกลืนกินสมองมนุษย์ มันดุร้ายมากเมื่อพบมันแล้ว มันจะถูกฆ่าให้ตายด้วยต้นทุนทั้งหมด จนแทบจะสูญพันธุ์เราไม่คาดคิดว่าสำนักวิญญาณศักดิ์สิทธิ์จะปรากฏตัวขึ้นในตอนนี้ ปรมาจารย์วิญญาณชั่วร้ายที่มีวิญญาณสัตว์กินสมอง ตราบใดที่เขาถูกลิ้นของมันฟาด สมองของเขาจะถูกกลืนกินทันที เพื่อที่จะทำลายปรมาจารย์วิญญาณชั่วร้ายนี้ เป่ยเป้ยกระตุ้นมังกรศักดิ์สิทธิ์แห่งแสงโดยตรง และใช้ทักษะวิญญาณที่ห้าราชามังกรทำลายรอยร้าวแห่งความชั่วร้าย ทักษะวิญญาณนี้ได้รับการออกแบบมาโดยเฉพาะเพื่อปราบสิ่งชั่วร้าย ปรมาจารย์วิญญาณชั่วร้ายนี้ถูกระเบิดด้วยการเคลื่อนไหวเพียงครั้งเดียว และกลายเป็นเถ้าถ่านในแสงสีทอง จงหลี่อูแห่งลัทธิวิญญาณศักดิ์สิทธิ์เขาตะลึงเมื่อเห็นทักษะวิญญาณนี้เขาไม่คาดคิดว่าทักษะพิเศษของพรหมยุทธเทพเจ้ามังกรจะมีผู้สืบทอดการแข่งขันเดี่ยวครั้งที่สองเริ่มขึ้นทันที สำนักวิญญาณศักดิ์ได้ส่งผู้เชี่ยวชาญวิญญาณชั่วร้ายระดับจักรพรรดิวินหกแหวนอีกครั้งผู้เชี่ยวชาญวิญญาณชั่วร้ายนี้มีวิญญาณการต่อสู้โครงกระดูกที่แปลกประหลาดมากเขาเผชิญหน้ากับผู้เชี่ยวชาญวิญญาณชั่วร้ายที่ทรงพลัง เป่ยเป่ยเปิดใช้งานทักษะวิญญาณที่หกของเขาอาณาจักรของจักรพรรดิมังกร เขาทุบตีผู้เชี่ยวชาญวิญญาณชั่วร้ายจนแหลกสลายจงหลี่วูตกใจอีกครั้งเขาไม่คาดคิดว่าเป่ยเป่ยจะสืบทอดมัน ของทักษะพิเศษสองอย่างของพรหมยุทธเทพเจ้ามังกังกลมกลม อาณาจักรของจักรพรรดิมังกรและจักรพรรดิมังกรทำลายความชั่วร้ายของพรหมยุทธเทพมังมังกรในอดีตด้วยทักษะพิเศษสองอย่างนี้เขาสังหารผู้เชี่ยวชาญวิญญาณชั่วร้ายได้นับไม่ถ้วน มันทำให้ผู้เชี่ยวชาญวิญญาณชั่วร้ายนับไม่ถ้วนหวาดกลัวเขาทันทีขอบคุณครับสำหรับการติดตามรับชมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ